ดีค่ะพี่น้องจ๋า ยายหนิงสิพาตำแจ่วปลาแดกต่อน อันนี้ปลาแดกต่อนนะคะ วัตถุดิบง่ายๆ อันนี้สิเป็นพริกสดคั่วหอมกระเทียม แล้วก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็มะนาวนะคะ เฮาเอานี่ลงก่อน พวกกระเทียม หอม มะเขือเทศทีหลัง พี่น้องจ๋า โขลกเลย แล้วแต่เด้อพี่น้อง โอ้ย กระเทียมคือยังตายแล้วเนาะ กระเด็นทำไมจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ใส่น้ำบักขาม น้ำบักนาวกะแล้วแต่คนชอบนะคะ บ่มักต่อนปลาแดก ก็ใส่แต่น้ำปลาร้า คนมักก็ใส่ไป เด้อพี่น้อง พริกจ้ะ ทำการโขลกต่อไป ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุย ลวกผักขม ทอดไส้กรอก ทอดเนื้อพี่น้องจ้า ได้ อ้าว เรียบร้อย ใส่ปลาแดกต่อน เห็นบ่พี่น้อง ต่อนปลาแดกนี่แหละเนาะ ตามด้วย นี่จ้ะ เขือเทศ เขือเทศฮ้อน ไปเผาไฟ นี่ความสุก เพิ่มความส้มจ้ะพี่น้องจ้า แหลกแน่บ่แหลกแน่ แล้วแต่เด้อ บีบมะนาวจ้า กบเมื่อสีเพิ่นมักส้มแน่ ชูรสพี่น้องจ๋า เติมน้ำปลาร้าอีกจักหน่อย ทำการยั่ว แตะชิมก่อนเด้อพี่น้อง เฮาสิได้ใส่หยังอีกบ่ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาชัดๆ นี่พี่น้องจ้า ข้าวเหนียวคุย จะแซ่บบ่คะ เราไปกินข้าวนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย
เก่าเหมือนเดิม
นี่มาทามือมื้อนี้
โอ้โห
ของฝากจากกุดจับ ไอ้บ้านเหรอ
สกลนครติ
อ๋อ คำชะโนดไหม เออ บ้านดุง
โอ้ โอ้ย เจ้านี่ก็ได้ ลงหน้าลงหลังพี่น้องเลย แล้วพี่น้องจ๋า ตำแจ่ว ตำแจ่วพริกดิบ กินกับลวกผักโขม ผักโขม ของฝากคือกัน
ฝากมาใส่ อ๋อ อันนี้มาจากระยองนี่นะ
ทอดเนื้อแห้ง ทอด
โอ้ กำลังสิคุยได้
ไส้กรอก
<laughs> ลืมข้าว
นำเลยประจักษ์กัน ตำแหลกนะ บ่แหลกนะ มันเปื้อน ของหอมกระเทียมพริก เจียว ตำพี่น้องจ้ะ ทางอันอุดร
ตำปลาแดก
บ่เสียจ้ะ เดี๋ยวห่อไปจ้ำ หาปลาแห้งมาแกงใส่ แซ่บคือกัน แนะนำอย่านะ
นะ
ผัก พ่อยายหนิงแกงใส่หนัง สมัยยายหนิง ป.1 ป.2 ไปขึ้นอ้อยรับจ้าง
พริก เกลือพริก
หม้อน้อยๆ ดำๆ พี่น้อง พกติดรถไว้ ไปขึ้นรับจ้างเป็นตัน ยามเสาร์อาทิตย์พ่อไปแต่เดิก ไปนำ ไปนอนเล่น ไปกินอ้อย กินแกงผักขม ใส่หนังกินหลายๆ คน ตั้งแต่ผู้ชาย เขาเจ้าก็สิแซ่บเนาะ เฮ็ดเวียกแหน่ ห่อข้าวไปแต่เดิกๆ เพื่อสิได้กินก็เย็น แต่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินแล้วบ่ายโมงบ่าย 2 ก็กลับมาอาบน้ำนอน ไปตะลอนตะลอน ไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์นำพ่อ พริกหอม พริกแห้ง บ่มีครกตำเด้ออ้วน มีดปาดใส่เลย หนังนี่เพิ่นทุบ ทุบไว้ ให้ยายหนิงเป็นผู้เฝ้า ต้มไว้ เพื่อเขาเจ้าขึ้นอ้อยแล้ว ก็พากันมาแกงมัน หาเก็บเอานำร่องอ้อย นำคอกงัวคอกควาย
อันไหน ผักอีหอม
ต้นน้อยดึงเอาฮอดฮาก หอม ล้างดีๆ บัดนี้ เคยกินบ่พี่น้องจ๊ะ เฮ็ดเวียกหนัก แต่ละตนพ่อสมัยก่อน ยามขุดมัน ลอกปอนอนอยู่ไฮ่ ช่วงปีใหม่ก็ขึ้นอ้อย เธอ เลี้ยงลูกไง ลำบากเลยนะ หัวหน้าครอบครัวก็ได้
บ่ได้เอากรรไกรมาตัด
อยู่เนาะ
หนูไม่อยากหรอก
อ่ะ เครื่องๆ อยู่ดีจ้ะ
เอาอันนี้มันออกกัน อยากปลูก
อยากปลูกเป็นตองเป็นตอง พี่น้องน้อยๆ แบบเนี้ย มันจะมีหางเสือก อยู่คอกงัวก็รกบ่ยาก
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เลยขอเอิ้นว่า
เอา กินข้าว กินข้าว ยังอ่ะ ยัง
ไปตอนไหนก็สั่น
กินข้าวแล้ว
ครับ ภารกิจอันใหญ่หลวง
บ่มีการพักผ่อน
<laughs>
น้ำบ่ไหล ไปแก้วน้ำเทศบาลไหมกันอาบ
น้ำประปาบ่ไหล มันบ่ไหลดอก พอมันแตกในบ่หาบ่พ้อ
ต่างกันงมอยู่นี่จากมือ
หลายมื้อแล้วหา ทั้งประปามาหากันซะ แล้วต้องขับรถน้ำ หกล้อน้ำไปแก้เอาน้ำ อยู่พู้นประปามา มาปล่อยลงอ่างไว้ สามตึก มื้อละห้ารอบ
มันครบเลย ค่ำก่อนเลย
ค่ำกับ ต้องเอาให้ได้ห้ารอบ
โอ้
ถ้าซั่นบ่มีหม่อง บ่มีน้ำอาบ
บ่เปลี่ยนผู้อื่นไปนะ กูไปแต่ผู้เดียวแต่
กูขับหกล้อได้นี่แหล้ว
ตำแจ่วคุยเอาไม่ต้อง
ไม่ กูขับได้ก็สิเปลี่ยนกันได้อยู่
สู้ไป <laughs> ไปกับเด็กน้อยทหารเกณฑ์
มา
แกเฮ็ดหยังใส่ ตอน
ไปเปิดน้ำ
พอชั่วโมงบ่เต็ม
บ่พอ เปิดใส่ปุ๊บ บ่พอ 15 นาทีเต็ม แต่มันช้าตอนไปกับตอนกลับเนี่ย
ไกลส่ำใดเลย
คุณนา ไกลเติบเลย 10 กว่าโล รถหนัก ขากลับแล่นเร็วบ่ได้
ตัดมาเอา
รถก็หลาย
เขาเจ้าคือบ่ขอให้รถเทศบาลมาใส่แล้ว สามเที่ยวสี่เที่ยว
ก็เลยจ้างเขาเจ้าเนาะ
เที่ยวเท่าไหร่ก่อน เที่ยวเท่าไหร่
จักแล้ว ของมีรถอยู่ เขาเจ้าเลยบ่จ้าง
เออ
มีรถน้ำอยู่ ก็ต้องผิดกับจ้างเนี่ย
มันเป็นไปได้ยากที่ว่าเราสิทำเวลา แม่นบ่
แม่น
แสดงว่าคันฮอดยามเลิกเจ้าบ่ครบ คนอื่นเลิกเจ้าก็เฮ็ดงานเสย
แม่น ไม่หยัง
ผัก
ห้าคือ
น้ำย่อย ลืมบีบน้ำผักออก เอมได้ไปขับรถ สู้ๆ จะได้ไปหาลูกวันอาทิตย์นะ ไปวันที่เสาร์อาทิตย์หน้าก็ 13 14
ต้องหนักเหรอ
ลาพี่ลาน้องตั๊ว
ลาพี่น้อง
ฝากขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันพี่น้องจ๋า เบิ่งกันไป ให้กำลังใจกัน พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ